นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เสฏฐันทะโท เสฏฐะ มุเปติทานันติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปัญญาณกถา เพื่อเป็นการสวดสงองค์กศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนธรรมัสวนะใหม่ แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันณวัดสเตยใหญ่แห่งนี้ หนึ่งวันนี้ก็เป็นวันธรรมัสวนะ เป็นวันพระ ที่ท่านทั้งหลายพร้อมใจกันมาฟังธรรม ผู้ให้ สิ่งที่ดี สิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ ก็ย่อมเป็นที่ชอบใจ และพอใจของคน ผู้ที่รับตามธรรมดา ผู้ให้ ย่อมเป็นที่ชอบใจของผู้รับ คนจำนวนมาก ย่อมที่จะคบหาสมาคมด้วย การให้สิ่งของ แก่ผู้อื่น เป็นการยึดเหนี่ยวน้ำใจของเขาไว้ เป็นการแสดงความเคารพรักใคร่ของคนอื่น และเป็นการกำจัดความโลภ ความตระหนี่ในตัวนั้นออกไป เพราะว่าผู้ที่ตระหนี่มีความละโมบมากนั้น ย่อมสั่งเอ่อย่อมสั่งสมไว้ฝ่ายเดียว ไม่ใช้จ่าย บริจาคให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคมส่วนรวม เพราะเหตุว่าชีวิตของคนเรานั้นตอนมาก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมา ครั้นตอนจากไปก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไป เหลือไว้แต่ความดี บุญกุศลที่ได้กระทำไว้เท่านั้น เมื่อมีสิ่งของพอที่จะบริจาคให้เป็นประโยชน์ได้ ก็ควรให้สิ่งที่น่าชอบใจ สิ่งที่ดีเลิศ หรือประเสริฐแก่ผู้อื่น ผลที่ตอบแทนมาก็เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐ เพราะมีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รับรองไว้ว่า ผู้ทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมตอบสนอง หรือว่าทำดีไว้ ผลที่ได้รับก็คือความดีดังในเรื่องของกาญจนขันธชาดก คือธรรมะมีค่าดั่งทองดั่งทอง ในอดีตกาลในครั้งกรุงพาราณสี มีชายชาวนาผู้ขยันคนหนึ่ง ได้จับจองที่ดินรกร้างนั้น และก็มีความว่างเปล่าเพื่อถากถางเป็นที่นาของตน ซึ่งที่ดินแห่งนี้เมื่อในอดีตเคยเป็นที่ตั้งบ้านของเศรษฐีผู้มาก่อน ชายหนุ่มได้ออกไปไถนาทุกวัน วันหนึ่งนั้นขณะที่กำลังไถนาอยู่นั้น ผานไถคือเหล็กสำหรับสวมหัวหมูเครื่องไถนั้น ก็ได้ไปสะดุดติดอยู่กับของแข็งๆท่อนหนึ่งอยู่ในดิน งัวที่เทียมไถนั้นก็ไม่สามารถลากต่อไปได้ จึงหยุดยืนนิ่งอยู่กับที่ เมื่อแรกเดิมนั้นเขาคิดว่าเป็นรากไม้ จึงเอามือขุดคุ้ยก้อนดินนั้นดู แต่ กลับว่าเป็นแท่งทองคำขนาดใหญ่ ฝังอยู่ในดิน ทองคำแท่งนี้เศรษฐีเจ้าของ บ้านคนเดิมนั้น ได้ฝังซ่อนเอาไว้ แล้วอพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่น จึงกลายเป็นที่ รกร้าง ว่างเปล่า ในขณะนั้นก็เพิ่งจะบ่าย ยังมีเวลาเหลืออีกมาก ชาวนาผู้รักงานนั้นจึงค่อยๆทำงานต่อไป แล้วโกยดิน กลบท่อนทองคำไว้ดังเดิม จนกระทั่งโพล้เพล้ เขาจึงหยุดทำงาน แล้วจึงย้อนกลับไปยังที่ฝังแท่งทองคำนั้น ได้คุ้ยดินออก ตั้งใจ จะแบกกลับบ้าน แต่ว่า ทองคำนั้นมีน้ำหนักมากแบกไปไม่ไหว เขาจึงคิด ที่จะแบ่งแท่งทองนี้ออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่งนั้น ได้นำทรัพย์มาขาย และนำมาเลี้ยงชีพ ส่วนที่สอง ฝังไว้ที่เดิม เก็บไว้ในยามขัดสน ส่วนที่สาม เป็นทุนค้าขาย ส่วนที่สี่ ทำบุญ และให้ทาน เขาจึงตัดทองคำ นั้นออกแล้วแบกกลับบ้านคราวละท่อนละท่อน นำไปใช้ ตามจุดประสงค์นั้น โดยไม่มีความกังวลว่า ทองคำ ที่กลบดินนั้นจะสูญหายหรือไม่ แต่เพื่อความไม่ประมาท ชาวนา จึงไม่ปริปากแพร่งพรายเรื่องนี้ ให้ใครทราบ แม้กระทั่งลูกและเมีย และยิ่งกว่านั้น แม้แต่การจับจ่ายภายในบ้าน ก็ยังกระทำให้เป็นไปตามปกติ จนไม่มีใครล่วงรู้ ถึงเบื้องหลัง ในความเป็นผู้มั่งมีของเขาได้เลย และเข้าใจเองว่า เพราะชาวนาคนนี้เป็น คนที่ขยันขันแข็ง ในการทำงานของเขา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัส พระคาถานั้นว่า นรชนใด มีจิตร่าเริงแล้ว มีจิตเบิกบานแล้ว บำเพ็ญธรรมเป็นกุศล เพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะ นรชนนั้น พึงบรรลุความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างได้ โดยลำดับ ครั้นแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าชาวนาผู้นี้ ก็ได้มาเกิดเป็นพระองค์นั้นเอง จากข้อคิด ในชาดกนี้ นั้นก็คือ ประการแรก ผู้ที่เป็นครูอาจารย์ ต้องศึกษาอัธยาศัย ของผู้รับคำสอนนั้นเสียก่อน แล้วจึงพลิกแพลงวิธีการ ให้เหมาะสม มิฉะนั้น ก็จะกลายเป็นการยัดเยียดคำสอน อย่างไรก็ดี ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม โดยฝึกคุณสมบัติสี่ประการคือ หนึ่ง แตกฉาน ในการขยายความนั้น สอง แตกฉานในการย่อความนั้น ประการที่สาม แตกฉาน ในการพูดโน้มน้าว ให้สนใจในสิ่งนั้น ประการที่สี่ มีปฏิภาณไหวพริบ ในการถาม และตอบปัญหา ต่อไปเป็นประการที่สอง ถ้าต้องการให้งานใหญ่นั้นสำเร็จ ต้องรู้จักแบ่งงานนั้นเป็นส่วนย่อย ประการที่สาม ผู้นำต้องฉลาด ในการเก็บความลับนั้นด้วย เรื่องบางอย่างนั้น อย่า ไปบอกใคร หรือบอกใครไม่ได้ สรุปความว่า ผู้ให้สิ่งของเป็นที่ชอบใจ ของที่เลิศ ที่ประเสริฐแก่ผู้อื่น ด้วยมุ่งหวังให้เขาได้รับประโยชน์สุขสบาย ในคราวที่ประสบทุกข์ ความเดือดร้อนนั้นแล้ว ผลดี ที่ได้กระทำไว้ หรือ ผลตอบแทน ก็จะเป็นสิ่งของที่ดีเลิศ และประเสริฐ มาให้แก่ผู้ที่ให้นั้น หรือผู้กระทำความดีไว้ ตามกรรม ที่ได้ สั่งสมมา ดังที่ได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้ จึงสมดังในศาสนพุทธภาษิตณเบื้องต้นนั้นว่า เศรษฐันทะโท เศรษฐมุเปติ ฐานันติ ซึ่งแปลความว่า ผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมถึงฐานะ ที่ประเสริฐ ดังนี้ เทวนะเทศนาวสาเน ในอวสาน การเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงได้มาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นปัจจัย นำพาให้ท่านทั้งหลายได้ประสบสุข ความเจริญ ในชีวิต ในการที่ท่านทั้งหลาย ได้มุ่งปฏิบัติ และ นำหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิต ก็ขอให้ชีวิตท่านทั้งหลายนั้น ได้ประสบแต่ความที่ท่านทั้งหลาย ได้ปรารถนาไว้ อีกทั้ง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะ สุขะและพละ คุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา โดยความชอบธรรมนั้นทุกประการ ดังในที่อาตมาภาพ ได้เทศนามาก็ พอสมควรแก่เวลา จึงใคร่ขอสมมุติ ยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้